เรื่องร้านสะดวกซื้อผีสิงห้ามไปตอนตีสามเฮ้ยนี่ฉันก็เพิ่งกลับมาจากการไปเที่ยวกับเพื่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวรีบไปอาบน้ำเสร็จแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้านอนก่อนดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนดีกว่าลาลาลาไหนนะชุดนอนอยู่ไหนนะตึมอยู่ไหนนะเอ้ยอยู่นี่ไงเฮ้ยอุ้ย อะไรจะมาบันเจิดอะไรประมาณนี้เนี่ยอุ้ยอะไรวะเออนั่นแหละโอ้โหไม่มีของกินในตู้เย็นเลยหรือว่าฉันก็ต้องออกไป ร้านสะดวกซื้อตอนตีสามเนี่ยนะนี่มันใช่อยู่เหรอเนี่ยเฮ้อไม่เอาหรอกไม่เอานี่มันตีสามนะฉันจะเดินไปร้านสะดวกซื้อได้อยู่เหรอเดี๋ยวดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ก่อนดีกว่าโอ้โห คลิปใหม่มาเยอะแยะเลยโคตรสนุกเลยอ่ะเพื่อนๆอุ้ยเดี๋ยวสั่งแกร็บฟู้ดเอาก็ได้แฮ่เดี๋ยวสั่งไอที่เราเขามาส่งอาหารเอ๊ะทำไมไม่รับสั่งตอนตีสามเหรอเนี่ยเอ๊ะปิดใช้บริการทำไมเหรอเนี่ยหรือว่าฉันก็ต้อง ออกไปซื้อของตอนตีสามเฮ้ยเพื่อความ หิวฉันก็ต้องทำได้อยู่แล้วโอ้โหบรรยากาศน่าวังเวงมากเลยอ่ะอุ๊ยแต่ฉันจะออกไปชุดนี้จริงๆเหรอเฮ้ยออกไปชุดนี้นั่นแหละอืมลาลาลาอุ้ยหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรเดินเข้ามาโผล่นะอุ้ยพูดแล้วพูดเสร็จแล้วก็เสียวขาเลยเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะเอ๊ะ ฉันว่าไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าดูสิรองเท้าก็ไม่ได้ใส่อุ้ยพูดอีกก็ยิ่งเสียวขาอีกนี่มันน่ากลัวชะมัดเลยฉันก็ต้องไปเปลี่ยนชุดเอิมเอาชุดใหม่ก่อนดีกว่าอีกอย่างหนึ่งชุดนี้เผื่อไปเจอคนอะไรเขาจะได้แบบ
เอ๊ะทำไมคนนั้นน่ะเขาถึงใส่ชุดนอนเลยเนี่ยรองเท้าก็ไม่ใส่อุ๊ย
บลาบลาบลานั่นแหละเอ๊ะนี่ฉันใส่ชุดทำงานทำไมเหรอเนี่ยเออนั่นแหละใส่ไปเถอะอุ๊ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยพูดไปก็เสียวไปอีกเช่นเคยเสียวขาไปโอ้หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาโผล่นะเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกว่ามันยาวและนี่ไงถึงหลอดไฟหลอดที่หนึ่งโอ้โหน่ากลัวมากเลยอะไรกันเนี่ยทำไมควันที่ไหนแล้วเนี่ย นี่ไงใกล้จะถึงร้านสะดวกซื้อแล้วเอ๊ะอะไรกันนี่ นี่ไงถึงแล้วโอ้โห ไฟร้านสะดวกซื้อไม่มีเหรอเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยวซื้อของที่เราชอบกินไปก่อนดีกว่า เอาน้ำโค้ก เอาข้าวปั้นไปด้วย เสร็จแล้วก็เอาเฉาก๊วยสกระป๋องไปด้วยเนี่ย นี่ค่ะคิดตังค่ะ ได้เลยจ้ะน้อง นี่จ้า ทั้งหมดบลาบาบาจ้า ค่ะพี่ นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะน้อง ค่ะ ทำไมแม่ค้าดูแบบซึมๆล่ะเนี่ย เอแต่หน้าไม่เป็นไรหรอก อาจแม่ค้าจะง่วงนอนหรือเปล่าหรือพนักงาน อืม นี่มันเป็นยาอะไรกันนี่ นี่มันเป็นยาอะไรกันนี่ กินข้าวปั้น เอ้ยไม่ใช่ข้าวปั้นสิ ไออะไรวะ ไอเอิ่ม ไดฟูกุ ใช่ใช่ใช่ไดฟูกุ เมื่อกี้รถก็ผ่านไปโคตรเป็นตาย่านมากเลยแฮ่โคตรน่ากลัวมากเลยอะเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนดีกว่า โอ้โห เฮ้ย ทำไมรู้สึกน่ากลัวจังเลย ทำไมรู้สึกว่ามันยาวนานอย่างนี้ล่ะ รีบไปก่อนดีกว่า หวังว่าจะไม่มีตัวเลยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย กว่าจะเข้ามาในบ้านได้ เฮ้ย เหนื่อยแทบแย่เลยเนี่ย เป็นชุดกลับดีกว่า ไม่ต้องอาบน้ำมันและ ไม่ต้องอาบน้ำและ เฮ้ย อะไรกันนี่ เดี๋ยวกินก่อนดีกว่า กินแซนด์วิช โคตรอร่อยเลยอะวิมีอะไรต่อไปบ้าง ลองกินแซนด์วิช อืม กินไอ อะไรวะ ข้าวปั้น ใช่ใช่ข้าวปั้น อืมโคตรอร่อยเลย เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่า ห้อยลมง่วงนอนแล้ว coffee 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 ณเวลาตอนเช้า นี่มันก็เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนดีกว่าตึ๊กได้และอาบน้ำก่อน อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนดีกว่า เฮ้ย วันนี้ฉันก็ต้องไปทำงานอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เมื่อวานเพิ่งหยุดไปเองวันนี้ต้องมาทำงานเอ้ย เดี๋ยวแวะซื้อข้าวเช้าในร้านสะดวกข้าวเช้า ในร้านสะดวกซื้อเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหรือสายนั่นเอง เพราะว่าไปทางเดียวกันกับที่ทำงานด้วย โอ้โห อะไรกันนี่ โอ้ปาดหน้าฉันรถฉันเบี้ยว ผิดรูปผิดทรงหมดแล้วนี่ เอาข้าวปั้นนะคะ หวังว่าจะอร่อยเหมือนเมื่อวานนะ เอ๊ะน้อง อร่อยเหมือนเมื่อวานอะไรอะ่ะ วันเมื่อวานพี่ไม่ได้ขายนะ เมื่อวานพี่ไปเยี่ยมย่าพี่น่ะ ฮะ เมื่อวานไม่ได้ขายอะไร ตอนที่หนูมาตอนตีสามหนูก็ยังเห็นอยู่เลย น้อง น้องจำผิดคนหรือเปล่า เมื่อวานพี่จำได้นะว่าพี่ปิดร้านนะ หรือว่าน้องจะเจอ หนูว่าต้องเจอผีแน่ๆเลย ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย